Another corpse to serve.
Darkness descends, and with it your end.
None can oppose me.
เติมเกม Path of Exile สอง เติมไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลดพร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมให้บริการแล้วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้น ขอแนะนำแอปพลิเคชัน ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆในการบอทเกมโยกังหรือบอทเกมอื่นๆเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันนี้เป็นเหมือนการเช่ามือถือนะครับ สามารถปิดโปรแกรมได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ตัวเกมก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่ง Sigma ใช้งานอยู่แล้วก็จะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลยนะครับ แนะนำในส่วนของแพ็กเกจ จี วี ไอ พี นะครับ เป็นแพ็กเกจที่มีแรมสี่นะครับ ที่ค่อนข้างจะทำให้เกมเราเล่นอย่างเสถียรนะครับ แล้วก็ลองซื้อในราคาที่เหมาะสมกับตัวคนดูเองนะครับ ว่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่ อยากบอทให้ทันคนอื่นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นึกถึง ยู จี Phone นะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้วนะครับผม ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Path of Exile สอง นะครับ อยู่กับผม ZixmaOne ครับผม และวันนี้นะครับ Sigma จะมาพูดถึงรายละเอียดของ Build Bloodmage Lightning Arc นั่นเองครับ ว่ารายละเอียดสำหรับ build build นี้เป็นยังไงนะครับ ยังไงในคลิปคลิปนี้ Sigma ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันดีกว่านะครับ เบื้องต้นตัว status ของ Sigma ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีกันธาตุประมาณนี้เลยนะครับ เราจะเล่นกับกันธาตุศูนย์เหตุผลที่ทำไมถึงกันธาตุเป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดกันนะครับ Regenerate ประมาณนี้นะครับ อธิบาย mechanic ของ build ก่อนนะครับสำหรับ mechanic ของ build นะครับ ง่ายๆเลยครับ คือการปล่อยสายฟ้าไปโดดๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการ regen recovery เลือดเรื่อยๆ หลังจากที่เราจ่ายเลือดที่ทำการจ่ายเพื่อใช้สกิล Arc ออกไปนั่นเองนะครับ สังเกตว่าตอน Recovery ของ Sigma ตอนที่ยืนอยู่เฉยๆ โดยที่ไม่ใช้สกิลอ่ะ มันจะอยู่ที่ สองร้อย ใช่ไหมอ่ามันลดลงเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราออกสกิลอ่ะ Recovery ก็จะขึ้นเรื่อยๆ สังเกตที่หลอดเลือด Sigma ตรงนี้นะ บนหัวเนี่ยนะ เวลาเรายิงออกไปเนี่ยสังเกตว่ามันจะไม่ค่อยพอใช่ไหมมันเหมือนเป็นการสตาร์ทรถอ่ะ ยิงไปเรื่อยๆ Recovery ก็จะขึ้นเรื่อยๆ เลยเห็นไหมครับ ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ อ่า มากสุดแบบขึ้นแบบ แปดพัน กว่าเลยจนกระทั่งแบบว่าเรายิงไปแล้ว Recovery เร็วเป็นหมื่นอย่างเงี้ยจนแบบว่าเลือดแทบไม่ลดเลยครับ เนี่ยกระดิกรถนิดนึงก็ขึ้นนะครับ monster ตีเรานะครับ จังหวะที่ Recovery เรา peak ๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็แทบจะไม่ตายเลยถ้าไม่โดน one hit นะ ก็เลือด Sigma ก็จะมีอยู่ประมาณ แปดพันสี่ร้อย นั่นเองครับ นี่ก็จะเป็น mechanic ของ build ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ build นี้นะครับ ก็ต้องบอกคอนเซปต์ของการ build build นี้ก่อนนะครับ ก็คือการเล่นง่ายๆสำหรับคนขี้เกียจไอเดียไม่สร้างสรรค์นั่นเองครับ ไปถึงบอสก็ลงวงเวทแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ยิง arc ไปนะครับ ตัวสกิลก็จะมีความแรงที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับยิงไปเรื่อยๆเลยจน Recovery เต็มแล้วก็จะยิงได้รัวๆสูงสุด damage ที่อยู่ในวงแหวนตอนยิงก็จะเป็นล้านเก้าแบบนี้เลยครับ ประมาณนี้ครับ แต่ถ้ายืนเมืองเนี่ย damage อยู่ที่หนึ่งล้านสองนะครับ แต่ว่ามันจะมีเรื่องของการปะทะกับ monster อีกนะครับ ตัวนี้ค่า damage แล้วก็ทะลุถึง สอง ล้านกว่าเลยครับ เรามาลงรายละเอียดเกี่ยวกับ skill กันเลยละกันครับ skill ที่ซิกมาใช้มีแค่นี้จริงๆนะครับ หรือว่าเมื่อต้นคลิปอาจจะมีการสาบอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้น่าจะใช้กับตัวบอสใหญ่ๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของ skill เนี้ยทำไมถึงไม่ค่อยได้ใช้เดี๋ยวมันมีเหตุผลอยู่นะฮะ ก็มาดู skill แรกก่อนนะครับ มันเป็น passive ติดตัวของคลาสนะครับ Life Remnant นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีการใส่ในส่วนของ Gem Sub Harmonic นะครับ แล้วก็ Gem Sub ตัว Remnant นะครับ สอง ตัวนะครับ ใส่เข้าไปที่ตัว Passive Life Remnant ของตัว Bloodmage ไปเลยนะครับ ตัว Mana Drain นี่ไม่ได้ใช้นะฮะ เราจะใช้ตัว Sigil of Power นะครับ ตัว Sigil of Power เนี่ยเซตให้เป็นแค่อาวุธที่ สอง เท่านั้นนะครับ อย่าลืมเซตตรงนี้นะ ถัดมาจะเป็น Sigil of Power นี่จะเป็น skill ติดอาวุธนะครับ จะเป็นอาวุธที่ สอง แบบนี้นะครับ นี่อย่างนี้ นะครับอ่าเวลาเราใช้ skill อ่ะมันก็จะเปลี่ยนเป็นอาวุธ สอง แบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ถามว่าใส่ gem sub อะไรนะครับ ก็จะเป็น Prolong นะครับ เพิ่มระยะเวลานั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Area เพิ่มมากขึ้น ถัดมาจะเป็นใช้ skill ซ้ำได้ สอง ครั้งนั่นเองครับ Second Wind มาที่พระเอกของเรานะครับ Arc นะครับ ที่มี damage ยืนเมืองถึงล้านสองเลยนะ ด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็น level skill gem ของสวมใส่ ถามว่าใส่อะไรบ้างนะครับสำหรับ sub gem แรกนะครับ Deliberation นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีการบวกในส่วนของ more damage ครับไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมีการลด move speed เวลาที่เราออก skill นั่นเองครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จังหวะที่เราออกเราก็จะเดินช้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ช่วงเวลาหนึ่งแป๊บเดียวนะครับ ถัดมาจะเป็น Concealed นะครับ ลดความเร็วในการไล่นะครับ หรือในการโจมตีของเรานั่นแหละนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าจะเพิ่มในส่วนของ more damage ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เอาไว้มา boost damage นั่นแหละ ต่อไปจะเป็น Rapid Casting นะครับ ที่เป็นขั้นสุดท้ายของ gem sub ทุก gem เลยนะครับ Rapid Casting เนี่ยก็จะทำให้ skill เราร่ายไวขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าตีไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ sub gem ใหม่นะครับ Rakita Flow นะครับ จะเป็นการสลับขั้วธาตุนะครับทำให้ monster แพ้ธาตุที่มีการป้องกันธาตุก็ตัวนี้นะครับจำเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับสายขี้เกียจอย่างเรานะครับ ใส่มาเพื่อไม่ต้องไปกด skill สาบไม่ต้องไปกดอะไรที่ทำให้ monster แพ้ธาตุเยอะแยะนะครับ ใส่ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะครับ แล้วพระเอกของเรานะครับ ตัวอาตาลุยนะครับอาตาลุยเนี่ยนะครับกล่าวง่ายๆเลยนะครับ ภาพรวมของ sub gem นะครับก็จะเป็นในส่วนของยิ่งมีเลือดเยอะยิ่งตีแรงนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะเป็นการ spell กายภาพนะครับอาจจะมี damage กายภาพอยู่ที่ตัว skill Arc เรานั่นเองครับ สังเกตว่าถ้าเราถอดออกเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะมี damage แค่ สามแสน แต่ถ้าใส่ไปนะครับขึ้นไปถึงล้านสองเลยเหตุผลเพราะว่าเลือดเราอยู่ที่ แปดพัน กว่านั่นเองครับ ตัวนี้มันก็เลยดูบวกเยอะ แล้วตัว Arc เนี่ยนะครับก็จะมีสัดส่วนของตัว Physical Damage ด้วยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เลยซึ่งเยอะที่สุดเลยสำหรับ Type ของตัว Damage ทั้งหลายนะครับที่เป็นธาตุแล้วก็รวม Physical Damage นะครับ และตัวรายละเอียดของ Skill Arc ของ Sigma นะครับก็จะมีการ Critical Chance นะครับแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว damage ที่เป็น Critical Damage นะ Sigma ทำได้ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ในส่วนของรายละเอียดของสวมใส่เนี่ย Sigma ต้องบอกว่าเราค่อยๆซื้อมาทีละชิ้นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเหมือน Sigma ทุกชิ้นนะครับ Sigma ก็จะมีส่วนสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับ เป็นเรียงลำดับอะดังนี้เลยนะครับ หรือถ้าขาดตกบกพร่องอะไรสามารถดูที่ลิงก์ใต้ description ได้นะ Sigma ก็ลงในส่วนของ macro ไว้ให้แล้วนะครับ มาตัวแรกก่อนนะครับ ในส่วนของเสื้อนะครับคาออมนะครับ เสื้อกระออมเนี่ยนะครับจะเป็นเสื้อบวกแฟตเลือดตรงๆเลย พันห้าร้อย นะครับ มี สอง สล็อตนะครับ increase เข้าไปในส่วนของ maximum life นะครับอ่าตัวนี้นะครับก็ทำให้มีเลือดมหาศาล แต่ว่าเราจะใช้สปิริตไม่ได้หรือใช้ออร่าไม่ได้นั่นเองครับ ตัวนี้นะครับมันต้องมาพร้อมโล่นะครับ ตัวโล่เนี่ยนะครับก็กล่าวโดยสรุปเลย ยิ่งมีเลือดเยอะนะครับ ตัว skill ของเราเนี่ยนะครับก็จะมี damage เยอะนะครับเสีย cost ในการจ่าย life ก็เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี critical ที่แม่นยำเพิ่มมากขึ้นตามอัตราเลือด ร้อย ต่อ ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับหนำซ้ำยังไม่พอนะครับยัง increase damage ด้วยนะครับอัตรา ร้อย ต่อ สิบเปอร์เซ็นต์ spell นั่นเองครับ ภาพรวมก็คือยิ่งมีโล่เนี้ยนะ มันทำ combo กับตัวเลือดไงนะครับ ตัว spell เท่านั้นนะครับ จะทำให้ cri แม่นขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว damage spell ที่รุนแรงนั่นเองครับ แต่ต้องแลกมากับการจ่าย cost ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะ ถัดมาตัวสำคัญสำหรับของสวมใส่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นถามว่าเป็นพระเอกอ่ะก็ใช่นะครับ corrupt มาที่ increase maximum life นะครับที่ max เลยนะครับก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ทำไม corrupt เนี่ยเต็ม max มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไงนะครับบวกเลือดอย่างเยอะเลยนะครับ อย่างตอนนี้ซิกมามีเลือด แปดพันสี่ร้อย ใช่ไหมพอถอดไปปุ๊บเหลือ หกพัน เองนะครับอ่าก็คือหายไปอย่างเยอะ สองพันสี่ร้อย เลยนะครับพอใส่เข้าไปเนี่ย แปดพันสี่ร้อย ถ้าเห็น damage ตรงนี้จะตกใจนะครับว่าเลือด สองพันสี่ร้อย เนี่ย damage หายไปเท่าไหร่นะครับหนึ่งล้านสองนะครับถอดไปปุ๊บเหลือ เจ็ดแสน อ่าเห็นไหมครับว่ามัน boost damage อย่างมากเลย นี่ก็เป็นแค่แบบ damage ยืนเมืองอะนะใส่เข้าไปเป็นล้านสองเลยนะครับแต่ปัญหาก็คือพอเวลาเราใส่หมวกตัวนี้นะครับอ่ะมันบวกเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ attribute all stat สิบเอ็ด นะครับตัว Radiant อ่ะไม่ต้องพูดถึงก็ได้นะแต่ว่าในส่วนของตัวสำคัญเลยเงื่อนไขในการใส่ตัวนี้นะใส่เข้าไปปุ๊บนะบอกเลยว่าเราจะไม่มีกันธาตุนะครับใส่ของอะไรไปก็จะไม่มีกันธาตุไม่รวม Chaos ครับที่ธาตุเนี่ยหมายถึงไฟสายฟ้าแล้วก็น้ำแข็งนั่นเองครับเนี่ยกันธาตุซิกมามันก็เลยศูนย์แบบนี้ไงนะครับถามว่าบางไหมมันก็บางนั่นแหละครับเวลาโดน projectile ธาตุหรือว่า damage ธาตุอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะค่อนข้างวูบเลย แต่ว่าเลือดเราค่อนข้างเยอะไงมันไม่ได้วูบขนาดนั้นนะครับ ก็เล่นก็ระวังระวังกันไว้ด้วยนะครับแต่สำหรับซิกมาไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยนะครับจะเป็นส่วนประกอบที่เพื่อนๆจะหามาเพื่อ mix ตัวละครเพื่อนๆให้มันดูเก่งมี damage อะไรประมาณเนี้ยอย่างแหวนก็แบบมี cast speed มีเลือดอะไรประมาณเนี้ยที่แบบต้องการนะ cast speed เลือด regenerate ในส่วนของตัวเลือดนะครับ แล้วก็จะเป็นแหวนอีกข้างหนึ่งซิกมาก็จะเน้นเลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่ามันมี extra ในส่วนของไฟและ lightning ด้วยก็เลยเอามาใส่นะครับ ส่วนสร้อยเนี่ยจะเป็นสร้อย rare นะครับ ก็จะใส่ในส่วนของ เน้นไปที่ spell skill นะครับ แล้วก็เลือด เจ็ดเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็จะมีเลือดแฟลตด้วยนะครับ แล้วมี cast speed ด้วย อันนี้ค่อนข้างตรง type ของตัวละครเลยครับ ถุงมือเนี่ยก็จะเป็น สาม slot cast speed นะครับในส่วนของ Increase Effect Socket เรียบร้อยแล้วนะครับ สาม สล็อตมันก็เลยคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ แล้วตัวสำคัญของ option ก็จะเป็น Maximum Life นั่นเองครับ นอกนั้นเฉยๆ ไม่ค่อยมีผลอะไรนอกจากเกราะนะ เข็มขัดนะครับ เน้นเลือดนะครับ แล้วก็การ Chaos ครับ ไม่มีอะไรมาก ส่วนของการธาตุอื่นๆ ไม่ได้ใช้ครับ อาจจะเปลี่ยนเป็น Head Hunter ถ้ามีงบนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ รองเท้าครับ เป็นรองเท้าวิ่งนะครับ สาม สล็อตนะครับ ก็จะเป็น type ของส่วน Int Energy นั่นเองครับ แล้วก็จะมีเลือดนะครับที่ tier หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็จะมีการใส่ Move Speed ตัว rune เข้าไปนะครับ สาม เม็ดนะครับ บวกกับตัว Increase Effect of Socket เรียบร้อยแล้วก็รวมวิ่ง Move Speed ทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ เล่นสนุกพลิ้วๆเลย ส่วนคาถาเนี่ยนะครับซิกมาใส่ในส่วนของคาถาสองสล็อตนะคาถาเนี่ยจะเป็น type อะไรก็ได้นะคาถาหรือตัววัดนั่นเองนะครับ ก็ซิกมาก็เลือกมาเป็นตัวนี้เพราะว่า option มันค่อนข้างตรงนะครับ เอาจริงๆนะซิกมาทำเองด้วยซ้ำตัวเนี้ยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความแรงอ่ะยังไม่สุดนะ ถ้าอยากให้ซิกมาแนะนำนะอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวบวกห้า level skill gem เนี่ยก็จะเป็น Lightning ใช่ไหม Cast Speed เนี่ยถ้าเป็น tier สามหมายความว่าเราอัพในส่วนของตัว Essence เข้าไปถ้าเป็นธรรมชาติเลือก tier หนึ่งได้ก็ tier หนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว Increase Critical Spell จะเป็น Damage ก็ได้หรือจะเป็น Critical แม่นยำก็ได้ ถ้าหากว่าเราเลือกที่เป็น Critical แม่นยำหรือมันสุ่ม Mod Abyss มาเป็น Critical แม่นยำเนี่ยให้เราไปปลด node ของ Passive Skill Critical แม่นยำออกไง นึกภาพออกไหม แล้วเราก็ไปอัพ Critical Damage แทนอะไรประมาณนี้ ก็สลับขั้วในส่วนของ Passive Skill เอาก็ได้ครับ ในส่วนของ Option สุดท้ายไม่ได้ fix แต่ต้องเป็นในส่วนของ Type Critical นะ เพื่อความแรง ด้านบนนะครับ Sigma แนะนำว่าให้เป็น Extra ให้หมดเลย หรือว่าจะเป็น Increase Lightning ก็โอเคนะ พอจะได้อยู่นะครับ แต่อาจจะยังนะนะครับ ก็อาจจะเป็น Extra สามธาตุเนี่ยแรงที่สุดแล้วนะครับสำหรับ Sigma ใส่ไปก่อนแบบนี้มันก็แรงแล้วมันก็จบทุกคอนเทนต์ได้มันก็โอเคแล้วครับ ถ้าเจาะสองสล็อตได้ก็ยิ่งดีนะ ก็ใส่ในส่วนของ Level of all spell ไปนะครับสอง level นะครับ หิน rune level เนี่ยแพงมากนะครับ แต่ว่าวอร์ดในเวอร์ชันเนี้ยนะครับ ถ้าเราทำตั้งแต่ สอง สล็อตแล้ว corrupt ติด สาม สล็อตมันสามารถมีมากสุดได้ สาม สล็อตเลยนะครับ ก็คือสาม level skill gem นั่นเองครับ อย่างที่บอกนะ ไอ้ที่บอกตัวแรกๆอ่ะมันคือส่วนสำคัญนะครับ ก็คือเสื้อโล่แล้วก็ส่วนหัวที่เหลือเพื่อนๆหาเอาก็ได้ครับ เอามาปรับให้เข้ากับตัวเอง หรือว่าให้เข้ากับงบของตัวเองที่ตัวเองมีนั่นเองครับขวดยานะครับซิกมาจะเน้นในส่วนของขวดยาที่มันเป็นเลือดแรงๆเลยนะครับ search หาในส่วนของตลาดแล้วก็เลือดแรงๆไปเลยนะครับอ่าปั๊มแรงๆนะครับเวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยนะยิงๆอย่างเงี้ยมันต้องการ Recovery ก่อนมันถึงจะแบบเริ่มไปแบบบู๊ได้ใช่ไหมเราก็อาจจะปั๊มยาช่วยช่วงแรกเนี่ยปั๊มแล้วก็ตีปั๊มแล้วก็ต้องตีช่วงแรกเนี่ยมันจะสตาร์ทเร็วครับ ส่วนของ mana ไม่มีอะไรครับ มาใส่เอาเท่เฉยๆ จริงๆ ไม่ได้ใช้เลยครับ ไปดู Passive Skill กันดีกว่าฮะ มาดูในส่วนของ Ascendancy ของ Class ก่อนนะครับ Blood Mage นะครับ แต้มฟรีมันก็จะมาตรงกลางนี้ใช่ไหม บอกเลยว่าจะพูดในส่วนของ step step การอัพนะครับ ก็คือออกมาทางด้านซ้ายจะเป็นการ spell แล้วก็ดูดเลือดนั่นเองครับ ก็ spell ทุก skill ของเรามันดูดเลือดได้นะครับ เฉพาะ Blood Mage เท่านั้น เสร็จแล้วอัพมาทางด้านซ้ายอีกเพิ่ม damage นะครับ ก็คือในส่วนของ Critical Chance หรือ Critical แม่นยำที่เป็น spell นะครับ มันจะเพิ่มมา สิบห้า ตรงๆเลยนะครับ ผ่านทางเนี้ยมันจะมี สิบสองเปอร์เซ็นต์ increase แต่อันเนี้ยจะเป็นการคำนวณแบบคล้ายๆ แบบพวกใส่ Jewel ใส่ของอะไรพวกเนี้ยที่เป็น Critical Hit Chance นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงๆเลยนะครับ ตรงเนี้ยก็จะ boost damage มหาศาลเหมือนกันนะฮะ หลังจากนั้นครับให้เราอัพมาทางขวาครับ มันจะเป็นในส่วนของท้ายป้องกันนะครับ กล่าวโดยสรุปมันก็จะชะลอในส่วนของการลดเลือดของเราอะนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อัพ node เนี้ยนะครับ รับรองว่าไม่วูบแน่นอนนะครับ ในส่วนของการรับ damage นะครับทำให้เราสามารถเก็บเลเวลได้อย่างสบายใจนะ ค่อยๆ ดูดเลือดแล้วเก็บตัว remnant ไปนะครับ จังหวะที่มีการชะลอการลดเลือดนะครับพอยสุดท้ายครับให้เราอัพมาด้านซ้ายล่างเลยครับ ตรงเนี้ยเลือดเราเยอะอยู่แล้วนะครับ มันจะมีโบนัสนะครับเกี่ยวกับตัว Critical Damage แต่มันไม่ได้คำนวณเอาไปใส่ใน skill ให้เราเห็นแบบชัดเจนนะครับ เอาง่ายๆเลย ถ้าเรามีเลือด ห้าสิบนะครับ ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Critical Damage นั่นเองครับ ก็คูณไปดูนะว่า แปดพันสี่ร้อย ได้ Critical Damage เพิ่มไปอีกเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นโบนัสที่แยกออกมา และในส่วนของ Passive ที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่ซิกมาจะพูดก็คือตัวนี้เลยครับ อัพขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับ Undying นะฮะ Undying เนี่ยนะครับจะเป็นตัว Jewel นะครับที่เป็น Jewel Unique นั่นเองครับ เอามาใส่แบบนี้นะครับ แล้วอัพ node ตัวใหญ่อยู่นี้ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง node ที่อยู่ในวงนะครับ ให้มันเป็นคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปจากตัวที่มันเป็น original นะครับ พอถอดตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่า เราจะอัพแค่ตรงนี้นะครับ จริงๆ เราไม่ได้เอาคุณสมบัติของ Conduit ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราใส่เข้าไปแล้วเอาคุณสมบัติใหม่ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือการ regenerate หนึ่ง life นะครับ ต่อเลือดที่เสียไป แปด life นะครับ และอันนี้ก็คือส่วนสำคัญของ build เหมือนกันนะครับ การไม่มี Undying เนี่ย ตัว regen ในการจ่ายเลือดช่วงแรกเห็นไหมครับ ที่มันค่อยๆ regen เร็วๆอ่ะ ผลมันมาจากตัว Undying เลยครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับสำหรับ build เรานะครับ วิธีการหาก็คือเรื่องตัวเลขอะซิกมาไม่ค่อยแน่ใจว่ามันต้องเลือกตัวเลขประมาณไหน แต่ซิกมาเลือกตัวเลขมาที่ ห้าพันสามร้อย นะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับตัวที่มันสำคัญสำคัญนะมันจะเป็นตัวนี้ครับ Tag Road ตัวนี้นะครับ ให้หาตัว Jewel ที่ชื่อ Undying Head นะครับ แล้วก็แท็กคำว่า Tag Road ตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้สำคัญนะอ่าส่วนที่มันเป็น attribute อะไรพวกนี้นะครับ แล้วแต่เลยว่าเราจะไป โดนกับตัวไหนตรงนี้ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น ตัวสำคัญด้านซ้ายครับ มันจะเป็นในส่วนของ Arcane Surge นะครับ เราอัพมาทางด้านซ้ายให้มันมี Arcane Surge แล้วก็อัพตัว Effect Arcane Surge ให้มันจบๆซะ ตัวสำคัญมันจะคือตัวเล็กๆ สอง อันตรงนี้นะครับ เมื่อเรา Critical Hit มีโอกาสรวม สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า สอง node เห็นไหมห้า ห้า เป็น สิบ ที่จะติด Arcane Surge นะครับ Arcane Surge ผลของ Arcane Surge เนี่ยมันจะเป็นการร่ายไว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Regenerate Mana ไม่ได้ใช้นะครับแต่ทีเนี้ยการมี Arcane Surge ถ้าอัพมาด้านขวามันจะทำให้มีการ Recovery หรือ Regenerate ของตัวเลือดด้วยนั่นเองครับ ก็เลยอัพมาแบบนี้ Arcane Surge ก็เลยสำคัญสำหรับบิวเราทำให้ Regenerate เพิ่มขึ้นไปอีก และ node สำคัญถัดมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้เลยตัว node ใหญ่ๆเนี่ย ไม่งั้นไม่อ้อมมาขนาดนี้นะฮะ บอกเลยครับตัวนี้นะครับจะเป็นการ gen ในส่วนของตัว mana มาเป็นเลือดให้หมดแล้วนะครับ ในส่วนของบิวบิวนี้ก็ไม่ต้องใช้ mana ในการออก skill จะใช้เลือดอย่างเดียว ก็รวมเลือดไว้ให้เรียบร้อยแล้วในส่วนของ cost นะ แต่ไม่ใช่ว่าการมี mana เยอะๆอย่างสมมติว่าเราเคยมี mana หมื่น การอัพ node node เนี้ยไอ้หมื่นอ่ะมันจะมารวมกับเลือดจากเลือดมี สองพัน บวก หมื่น เป็น หมื่นสองพัน ไม่ใช่นะครับ มันแค่เป็นการเอา cost มารวมกันที่เลือดเท่านั้นแล้วทำ mana เป็นศูนย์ก็จ่าย cost เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ แต่มันมีผลต่อ damage ใน mechanic ต่างๆ ของตัวบิวบิวเราอะนะ ยิ่งจ่าย cost เยอะยิ่งแรงนะ แล้วก็อันตรายด้วย เอาจริงๆที่เหลือก็ไม่ได้สำคัญอะไรแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะอัพตามเราก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะหาแนวทางใหม่ๆในการอัพก็ได้นะครับซิกมาก็จะบอกตัวสำคัญสำคัญที่บิวต้องมีประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวรายละเอียดที่เหลือเพื่อนๆสามารถตามไปดูที่ macro มีคำถามพิมพ์คอมเมนต์ได้ครับ เอาละครับในคอนเซปต์บิวขี้เกียจขี้เกียจแบบนี้มันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงสำหรับข้อดีก่อนเลยครับ ข้อดีคือการบิวมาแบบนี้นะครับ เราจะอัดไปที่ skill skill เดียวที่ค่อนข้างรุนแรงก็คือ Arc นะครับช็อตปุ้งมอนหายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม แต่ว่ากับบอสอ่ะมันยังไม่หายนะครับ และวิธีการเล่นง่ายมากครับ ก็แค่วิ่งไปคลิกขวายิงแค่นี้ครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะบอกตรงๆ เวลาเจออะไรที่เราอยาก boost damage ก็แค่วางวงเวท ไม่ต้องใช้ Elemental Weakness ด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีตัวลาคิตาโฟลนะครับที่เป็นพระเอกในตัว gem support ของเราอะครับเนี่ยเล่นง่ายมากครับ เอาจริงๆนะยิงไปแค่นี้เลยครับ ไม่มีอะไรมากแล้วก็เคลียร์ map ค่อนข้างรวดเร็วด้วย damage ที่รุนแรงนั่นเองครับสำหรับข้อเสียล่ะครับ การ boost damage กับบอสนะครับ มันจะเป็นการ boost damage ที่ไม่ใช่โป้งเดียวเหมือนบางบิวนะครับ ที่พยายามที่จะ boost damage ตัว Arc ให้สูงๆ แล้วก็โป้งเดียวบอสจอดนะครับ แต่เราสามารถทำได้นะ บอกไว้ก่อนซิกมาก็แค่แบบคงคอนเซปต์ความขี้เกียจแล้วก็ความเรียบง่ายนั่นเองครับ ก็เลยไม่ค่อยจัด skill อะไรมาเยอะแยะนะครับ ถามว่ามันยังมีพวก skill Orb Storm หรือ skill อะไรต่างๆ ที่มัน build damage ให้ Arc แรงขึ้น แต่มันก็ต้องกดเพิ่มไง ซึ่งซิกมาไม่อยากกดเพิ่มไงแค่นั้นแหละ เพื่อนๆ ขยันเพื่อนๆ ก็ไปหา skill อะไรที่มันมา support เกี่ยวกับ Arc เพื่ออุดรอยรั่วในการจบบอสให้ไวๆแล้วกันครับ ไอ้จบบอสที่ไวๆในณที่เนี้ยซิกมาหมายถึงไอ้บอสที่มันเป็นพวก Abyss of Art อะไรพวกนี้นะครับ ที่มันถึกมากๆนะครับ ส่วนบอสแบบอุ้ยกระจอกเลยครับ มองหน้าเปิดฮาคิแทบจะตายเลยครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆ ถ้าชอบ build build นี้อย่าลืมกดไลค์ซิกมาด้วยนะ เดี๋ยวซิกมาจะไปกระโดดไปบิวถัดไปนะครับ ก็ทิ้งทวนบิวนี้ไว้แค่นี้นะครับ ไปพัฒนาต่อกันเอาเอง มีคำถามอะไรสามารถถามได้ใน live stream หรือว่าในคอมเมนต์ใต้โพสต์คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขสนุกกับ ARK ในคอนเซปต์คนขี้เกียจสวัสดีครับ